มาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันที่
ค่ะ
13 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันรำลึกครบรอบ 30 ปีของราชินีลูกทุ่งอย่างคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่าแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยเซียนหวยคอหวยหยิบปากกามาเลยจ้า
อ่า ค่ะ
เราจะมาจดกันนะว่าตัวเลขในงวดนี้เป็นอย่างไรบ้างเพราะงวดปีที่แล้ว วันที่ 16 มิถุนายนถูกกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคุณ
โอ้
หวยแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จำได้ไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยน้องเพชรลูกของแม่พึ่งเนี่ยเขาจับไหล้วงไห
ค่ะ
ล้วงตัวเลขแล้วตัวเลขมันตรงกับที่ออกรางวัล
อืม อื
ทำให้คนรวยคนถูกหวยกันไปต่างๆนานาค่ะซึ่งงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมขาหวยจะออกวันที่
ม
16 มิถุนายน 2565 เรามาดูในส่วนของตัวเลขกันดีกว่าเรารวบรวมมาให้เลยนะรายการทางใครทางมันของเราเนี่ยรวบรวมมาอ่ะมาดูตัวเลขกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
คือ คุณไกรสอนอธิษฐานขอพรกับดวงวิญญาณของคุณพุ่มพวง
อืม
ขอโชคลาภให้กับแฟนเพลงที่มากราบไหว้จากนั้นค่ะมีการเสี่ยงเซียมซี
ค่ะ
หน้าหุ่นสระกลางน้ำปรากฏได้เลข 6 8 5 ส่งผลให้ลอตเตอรี่เลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวขายหมดเกลี้ยงแผงในเวลารวดเร็วค่ะหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมมาดูตัวเลขต่อไปนะตัวเลข46นี้ตัวเลขนี้เนี่ยก็คือน้องเพชรลูกชายค่ะได้ล้วงไหหาเลขเด็ดค่ะคุณผู้ชมที่ทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วน้องเพชรล้วงได้46นะคะซึ่งตัวเลขต่อไปค่ะการครบรอบปีนี้ครบ30
อืม
ปี3003 เลขอายุนะคะของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ถ้ายังมีชีวิตอยู่จะมีชีวิตจะมีอายุนะ
อืม
61 ปีนั่นหมายความว่า6116เลขวันเกิด4 สิงหาคม 2504 2504 เลขวันที่จัดงานค่ะวันที่10ถึง13โดยเฉพาะเลข13เป็นเลขวันที่คุณพุ่มพวงเสียชีวิต ต่อมาค่ะคุณผู้ชมสำหรับงานครบรอบ30 ปีเนี่ยนะคะจัดขึ้นวันที่ 10 ถึง 18 มิถุนายนซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ2 ปีเรางดการจัดงานเนื่องจากโควิด -19 แพร่ระบาดนะคะในวันที่
ค่ะ
13 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจัดงานรวมไปถึงค่ะเหล่าคนบันเทิงดารานักร้องลูกทุ่งนะคะก็ไปร่วมมอบความสุขมอบเสียงเพลงนะคะผ่านเนื้อเพลงหรือว่าบทเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะมอบให้กับแฟนเพลงทุกๆท่านด้วยภายในวัดค่ะยังมีหุ่นของแม่พึ่งพุ่มพวงอีกกว่า10 จุดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางวัดทับกระดานเนี่ยเขาแจ้งว่า มีหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ 13 จุด
ค่ะ
งดรับแล้วนะคะงดรับในส่วนของหุ่นแล้ว
อืม
คือจะมี 13 1 3 13 หุ่น 13 สถานที่ภายในวัดทับกระดาน
อืม
และวันเสียชีวิตนะคะก็คือ 13 นี่ไง
อืมโอ้โหได้เลขหลายตัวเลยนะ
13 ตัวเลขนะ ตัวเลขเนี่ย 13เอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ขอให้รวยกันทั่วหน้าขอให้ถูกหวยกันทั่วหน้านะคะย้ำเลยค่ะว่าเล่นแต่พองามเล่นน้อยๆนะเอาเพื่อเป็นความหวังของเราและกันวันที่
ต้องไปตามแล้วค่ะ จ้า จ้า
16 มิถุนายนหวังว่าทุกคนจะรวยไปด้วยกันนะคะขอบารมีแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ